อันนี้บ้าบินอะไร มะบ้าบินมะพร้าวมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
บ้าบิน ใช่บ้าบินมะพร้าวอ่อน
เอาเหรอ มะพร้าวน้ำหอมนะ ตัวนี้ทำทำใหม่ทุกวันเลยเหรอ
ทำใหม่ทุกวันค่ะมะพร้าวใหม่ทุกวันค่ะ
เหรอ
ใช่ใช้มะพร้าวจากบ้านแพ้วแล้วก็ใช้มะพร้าวน้ำหอมกาดำอย่างเดียว
อืม
ใหม่สด
ตัวนี้ขายดีไหม
ก็ ก็พอได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้หวานมันพอดีนะ
<laughs> ไม่หวานมากค่ะถ้าหวานมากก็จะทำให้ขนมเลี่ยน นะคะ
แล้วแป้งนี่มีกี่อย่างเนี่ยไอไอบ้าบินเนี่ย
บ้าบินจะมีสองสีค่ะจะมีมะพร้าวไอ้ สีขาวจะเป็นข้าวเหนียวขาวแล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวสีดำ ค่ะสีดำก็จะเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งสีดำ อันนี้จะเป็น เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ
อ้าวคนมาซื้อของ อันนี้สีดำนะข้าวเหนียวดำเนาะเขาเรียก เอาไปขายของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ อ่าตอนนี้ตากล้องก็เข้ามาทำเองแล้ว จะทำของเขาพังไหมเนี่ย ถ่ายด้วยทำด้วยนะขายด้วย วันว่างๆหวานมันบ้าบิ่นมีสองสีนี่ข้าวเหนียวดำ ตอนนี้สุกไม่ทันนะลูกค้ามาต่อคิว ขายดีมากขายดีหรือว่าไฟอ่อนก็ไม่รู้ <laughs> ตอนแรกว่าจะมาซื้อของต้องได้มาขายบ้าบิ่นช่วยเขาละตอนนี้ วันนี้มาแปลงร่างเป็น คนขายขนมบ้าบิ่นแล้วนะ คนยิ่งบ้าๆอยู่แล้วมาขายบ้าบิ่นอีกนะเนี่ย
บ้าบิ่นหมูให้ห้าบาท
อ่ะใส่แป้งต่อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพลิกให้ ตอนนี้บ้าบิ่นทำไม่ทันนะ
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวอัดให้ครบแปดนาที อันนี้เขาเรียกว่า แป้งข้าวเหนียวดำเหรอ
ใช่
อ๋อ ตัวออกสีดำๆนี้เขาเรียกว่าแป้งข้าวเหนียวดำผสมกับมะพร้าวน้ำหอมอ่อน ตอนนี้ก็ไม่ทานหมดแล้วที่ทำที่ทำเสร็จ
กลิ่นหอมมากค่ะลูกค้าแบบ กลิ่นหอมยวนยั่วยวนใจ
วันนี้ถ่ายคลิปบ้าบินก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายคลิปไอ้ขนมเนยกรอบ
แล้วก็จะเตรียมตรงนี้นิดนึง ไปนิดนึง
โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ใครๆสนใจเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งทักได้นะ จองได้นะ บริการส่งในเขตสมุทรสาคร
แต่งให้ความสวยงาม
โอ้ยข้าวเหนียวดำอ่ะใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวจะเข้าไปทำให้ เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ จะใส่ให้หมดเลย ตอนนี้มาช่วยเขาขายขนมบ้าบินนะ ไอ้ขนมเนี่ยมากี่กล่องวันนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบนะ
ห้าสิบหกกล่อง
อ่ะขายของไปขายของไปไป เอาอะไรครับพี่ยี่สิบห้าบาทครับ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ อ่ะโอเค